วันนี้ผมจะพาผู้ชม มาไหว้พระที่โคราชนะครับ นี่เป็นภาพวาด ของพระนเรศวรครับ ที่จังหวัดโคราชอำเภอโชคชัยนะครับ ตรงนี้ นี่เป็นห้องพระ ที่ผู้คนมาชมไปกับกราบไหว้นะครับ ตรงนี้ เป็นปางพระแต่ละ วัน ต่อไป นี่เป็นภาพ เรื่องราวประวัติศาสตร์ ของไทยเรานะครับ นี่เป็นรูป ของ พระนเรศวรมหาราชนะครับ ตัวนี้เป็น พิพิธภัณฑ์จำลองที่อำเภอโชคชัยครับ นี่เป็นวาดภาพบนฝาผนังนะครับ ที่ผู้เข้าชมได้เข้ามาชม ดูบรรยากาศข้างในครับตรงนี้ สวยงดงามครับ อีกฝั่งนู้นก็เป็น พิพิธภัณฑ์เหมือนกันนั่นนะครับ เป็นทางเข้า รูปช้าง องค์ท่านคงประทับตอนสู้รบนะครับนี่ ดูบรรยากาศรอบๆครับ ก็มาดูชัดเจนนะครับผมจะซูมมาชัดเจนว่า ครับ ขอจบการบรรยายเพียงแค่นี้ครับ